รีบดิวด่วนก่อนที่จะสายเกินไปเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ผมรับซื้อ สองพันห้าร้อย บาท สังเกตดีๆนะครับ สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกสามเหรียญนี้นะครับซึ่งได้มีพี่ท่านหนึ่งนะครับพี่เดี๋ยวก่อนนะชื่อว่า พี่อุทิศนะครับได้ส่งเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกสามเหรียญนี้มานะครับซึ่งพี่เขาได้ส่งมาทางไลน์แล้วได้ตกลงราคากับผมมาในราคาสามเหรียญ สองพันห้าร้อย บาทครับใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ที่บ้านนะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจให้ผมเลยครับเผื่อเพื่อนๆนะอาจจะโชคดีแบบพี่อุทิศท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาเหรียญสิบแค่สามเหรียญแต่ขายได้ถึง สองพันห้าร้อย บาทส่งมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ครับเดี๋ยวรอระหว่างเรารอเพื่อนก็มีอย่างอื่นไหมเพื่อนๆได้ชมครับเดี๋ยวทักทายก่อนนะสวัสดีนะครับพี่นวลสวัสดีพี่ปิ่นนะครับสวัสดีพี่ประยุทธ์นะครับสวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่สลิมนะครับสวัสดีคนรู้หน้าไม่รู้ใจนะครับสวัสดีพี่สุขแล้วก็สวัสดี FC ทุกทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่ศักดานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้มีไลน์เข้ามาวันหนึ่งห้าหมื่นไลน์มันตอบไม่ทันจริงๆครับกราบขออภัยมาจากใจนะที่นี้เด้อนี่ครับอย่าลืมนะเพื่อนๆขอแชร์ก่อน ใครแชร์ขอให้รวยนะครับสวัสดีนะครับพี่ประจวบพี่ประจวบบอกว่าติดตามตลอดขอบพระคุณมากครับอ่าเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยขอให้พบเจอเหรียญเก่าแบงค์เก่าแบบที่ผมกำลังตามหานะครับอ่าแชร์ไว้ดูเลยจ้ะแชร์ไว้ดูเลยใครที่มีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับรบกวนครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนารุ่นนี้นะรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับขอบพระคุณนะครับพี่นวลสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงครับขอบพระคุณครับอย่าลืมนะเพื่อนๆบ้านใดนะครับมีการน้ำชาแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะปั้นน้ำชาแบบนี้ถ้าสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเกิดไม่สมบูรณ์ใบหนึ่งเหลือหลักพันนะครับนี่ครับสำหรับการน้ำชาแบบนี้นะครับอ่าให้เพื่อนๆได้ดูกันครับหมุนมีฝุ่นแบบนี้ห้ามเช็ดห้ามทำความสะอาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้ราคาเนี่ยมันลดลงไปนะเมื่อกี้เป็นแบบใหญ่อันนี้เป็นไซส์เล็กครับ อันนี้เป็นปั้นน้ำชาไซส์เล็กครับแบบนี้ผมก็รับซื้อนะแบบนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆนะใบหนึ่งสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นนะครับอ่านี่ครับสำหรับกาน้ำชาเด้อถ้วยโถโอชามพวกนี้นะครับรับหมดเลยเนี่ยถ้วยชามเบญจรงค์แบบนี้นะครับสภาพสมบูรณ์ไซส์แบบนี้ไซส์ใหญ่กว่านี้ไซส์ใหญ่กว่านี้หลักแสนไซส์นี้หลักหมื่นนะครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะครับสวัสดี FC ทั้ง สามพันสองร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่เพื่อนๆพระของหลวงพ่อโสธรรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจครับอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันชัดๆพระของหลวงพ่อโสธรรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจเป็นพระที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆแต่มีหลายท่านที่มีบางบ้านมีห้าองค์มีสิบองค์มียี่สิบองค์นะครับแต่ตอนนี้ต้องขอบอกนะว่าพระเครื่องรุ่นนี้ปล่อยให้ผมเช่าบูชาได้แล้วครับองค์หนึ่งสตาร์ทที่ ห้าพัน บาทนะแต่ถ้าฟังดีๆนะครับแต่ถ้าเป็นองค์เนื้อทองคำขัดเงานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทผมรับซื้อครับอ่านี่ฮะนี่มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าพี่เมมี่บอกว่าส่งรูปเหรียญสิบบาทแบบนี้ไปสองเหรียญคุณบอกไม่รับตกลงรับแล้วเหรอครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับพี่ต้องพี่เมมี่นะฮะค่อยๆตั้งใจดูนะครับเพราะเหรียญที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นเหรียญหายากต้องบอกนะเป็นเหรียญหายากซึ่งไม่พบเจอแบบปกติทั่วไปครับก่อนอื่นเราก็ไปดูอย่างอื่นก่อนนี่ฮะมีอันนี้มาให้เพื่อนๆดูครับเป็นเหรียญสิบสตังค์ครับ เป็นเหรียญสิบสตังค์ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคาดูตรงนี้นะครับเตรียม capture นะใครมีเหรียญสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อย ตราแผ่นดินรุ่นนี้นะครับนี่ครับปี สองพันห้าร้อย ตราแผ่นดินเลขหนึ่งหางยาวลงมาแบบนี้ฟังดีๆนะครับเลขหนึ่งหางยาวลงมาแบบนี้เนื้อทองเหลืองผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งขั้นต่ำ ห้าพัน ถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับดูนะครับใครมีเหรียญสิบตังค์ capture เลยครับ capture ไว้เลยครับเลขหนึ่งตัวนี้สำคัญมากครับ capture เลยครับอ่า capture ไว้เลยสวัสดี FC ทั้ง สามพันสามร้อย ท่านนะครับขอบคุณเจ๊ก๊อฟนะครับเจ้าแม่วังมะนาวนะครับตอนนี้น่าจะเปลี่ยนจากปราณบุรีเป็นวังมะนาวแล้วนะครับนี่ฮะ capture เลยครับอ่าลำดับต่อไปเรามาดูนี่กันดีกว่านี่มีเหรียญหายากไหมเพื่อนๆดูครับ นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญทรงผนวดครับเป็นเหรียญทรงผนวด ปีพศสองพันห้าร้อยแปดเป็นเหรียญที่ในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงของเราทรงผนวดนะครับด้านซ้ายมือเป็นเนื้อทองแดงด้านขวามือเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับด้านซ้ายมือนะฮะใครมีสภาพสวยผมรับซื้อนะครับ หนึ่งแสน บาทด้านขวามือ ใครมีสภาพสวยนะครับรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเหรียญทรงผนวดปีพศสองพันห้าร้อยแปดครับเหรียญแท้เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆอ่าเหรียญแท้เป็นแบบนี้ครับอ่านี่ฮะสวัสดีพี่มิตรนะครับ FC จากไต้หวันรายงานตัวนะครับไลฟ์ครั้งใดเจอพี่มิตรครั้งนั้นครับนี่ฮะ capture ไว้ดูนะครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญหายากนะฮะรับซื้อราคาหลักหมื่นหลักแสนจ้าสวัสดีแฟนเพจแฟนคลับ FC ทั้ง สามพันเก้าร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับสวัสดีพี่ฝนนะครับนี่ฮะลำดับต่อไปมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับ ดูอะไรดีนี่นี่นี่เอาย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนผมจะเก็บนะเหรียญนี้นะครับนี่คือเหรียญห้าบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับมีราคา หนึ่งหมื่น บาทเหรียญเหรียญนี้เหรียญห้าบาทรุ่นนี้ปีนี้นะครับผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทจุดสังเกตความแพงดูตรงไหนดูตรงนี้ครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้คือเป็นปีพศหายากเพื่อนๆดูนะครับใครมีเหรียญห้าบาทแล้วเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบดูนะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วสภาพสวยแบบนี้สวยแบบไหนคุณแบงค์นี่สวยแบบนี้แบบนี้นะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าเกิดสภาพผ่านการใช้งานเหรียญหนึ่งเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะครับอ่านี่ครับ capture ไว้เลยนะครับ capture ไว้ดูเลยครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญหายากครับสวัสดีทั้ง สี่พันสามร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ capture เลยครับ capture เก็บไว้ดูเลยครับเหรียญแบบนี้หายากใครมีผมรับซื้อนะครับ หนึ่งหมื่น บาทอ่านี่ครับ นี่ capture เลยจ้ะ capture ไว้เลยจ้ะอ่า capture แล้วครับไปไปไปแล้วอันอื่นเรามีอะไรให้เพื่อนๆดูครับอันนี้ก็จะเป็นพระเครื่องครับเพื่อนๆเป็นพระเครื่องที่ผมเช่าเพื่อนๆพี่ๆมาเมื่อวานนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เป็นพระของสมเด็จหนึ่งร้อยปีวัดระฆังนะครับแบบนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่สภาพสวยเนี่ยองค์หนึ่งผมรับซื้อหลักหมื่นนะอ่าใครมีนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับลองแบ่งให้ผมมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นะอันนี้ก็จะเป็นพระคำคำหมากคำข้าวนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแบบนี้สร้างขึ้นเยอะนะสร้างขึ้นหลายๆล้านองค์นะครับแต่ตอนนี้ก็ขายได้แล้วนะมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้บางบ้านเจอทียี่สิบองค์สามสิบองค์นะครับองค์หนึ่งสตาร์ทที่ห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นพระของหลวงปู่ทวดนะครับอ่าอันนี้เป็นอาจารย์นำนะครับอันนี้เป็นพระกุเนื้อชินอันนี้เป็นสมเด็จนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อตาบโหมีหลากหลายหลวงพ่อเลยที่ผมรับเช่านะครับใครมีพระเครื่องก็ลองมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้กองนี้เป็นอะไรครับกองนี้เป็นเหรียญจีนเพื่อนๆเป็นเหรียญจีนที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อให้ราคาดีแบบนี้นะครับสตาร์ทที่เหรียญละ สองพัน ถึงเหรียญละ สองแสน บาทนะครับใครมีเหรียญพวกนี้ก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะนี่เหรียญจีนแบบนี้ครับเหรียญยุคนายพลหยวนซื้อไข่ครับอ่าแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อนะกองนี้ก็ได้ซื้อพี่มาพี่ท่านหนึ่งมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับก็เลยเอามากองไว้ตรงนี้นะฮะใครมีนะครับสวัสดี FC ทั้ง สี่พันเก้าร้อย ท่านนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอ่าสวัสดีครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ทั้ง สี่พันเก้าร้อย ท่านรบกวนนะครับกราบจากใจนะครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ครับเป็นค่าครูครับเพราะผมมาไลฟ์ทาง Facebook เนี่ยบาทเดียวก็ไม่ได้ฟังนะครับผมมาไลฟ์เพื่อนๆดูทาง Facebook เนี่ยบาทเดียวก็ไม่ได้ไม่เคยได้ส่วนต่างจาก Facebook แม้แต่บาทเดียวครับมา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 เรามาดูนี่กันดีกว่าครับ <coughs> นี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับ เป็นเหรียญสิบบาทที่พี่ท่านหนึ่งได้ส่งมาใครมีเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกอยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับใครมีเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ อ่าผมจะได้รู้นะว่าทุกคนมีเหรียญแบบนี้แต่แต่อะไรครับแต่ทุกคนไม่เคยสังเกตฟังดีๆนะครับแต่ทุกคนไม่เคยสังเกตใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่บ้านหรือว่าเคยเห็นเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดเก้ากดหัวใจให้ผมหน่อยครับเหรียญชุดนี้ฮะมาพร้อมกับจดหมายน้อยฉบับนี้ครับนี่ฮะมามาผมอ่านให้ฟังดีกว่า สวัสดีครับอาจารย์แบงค์ผมได้ส่งเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกปีพศสองห้าสามเก้ามาให้อาจารย์สามเหรียญ เป็นเหรียญที่ตกลงกันราคาทางไลน์แล้วว่าสามเหรียญ สองพันห้าร้อย บาทคือหนึ่งเหรียญพระเศียรกลับอ่าเหรียญพระเศียรกลับหนึ่งเหรียญเหรียญพระเศียรขวางหนึ่งเหรียญพระเศียรกลับสองเหรียญเหรียญพระเศียรขวางหนึ่งเหรียญผมได้ตกลงราคาทางไลน์แล้วในราคา สองพันห้าร้อย บาทฟังดีๆนะครับเหรียญสามเหรียญนี้ผมได้ตกลงกับพี่อุทิศเนี่ยในราคา สองพันห้าร้อย บาทผมได้ส่งไปรษณีย์มาขายอาจารย์ครับหวังว่าอาจารย์ได้รับแล้วกรุณาโอนเงินให้ผมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเหรียญพวกนี้อยู่ในกระปุกของลูกสาวตั้งอยู่มานานแล้วเป็นสิบปีผมก็นึกว่าใช้ได้ในราคาสิบบาทแต่เมื่อได้ดูคลิปของอาจารย์ผมก็เลยเห็นว่าเหรียญแบบนี้มันขายได้จริงผมก็เลยติดต่ออาจารย์มาครับนี่ครับขอบพระคุณนะครับพี่อุทิศนะครับคมกิบนะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดช่วงล่างก่อนพี่อุทิศนะครับคมกิบนะครับใครมีนะครับเหรียญสิบแบบนี้มามามาเรามาดูกันครับเหรียญที่ทุกท่านเห็นเป็นเหรียญสิบบาทแบบแปลกๆต้องบอกทุกท่านนะครับแบบแปลกๆกว่าปกติแปลกตรงไหนเพื่อนๆดูครับ เหรียญชุดนี้มีราคาฟังดีๆนะครับผมซื้อพี่อุทิศมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทเพื่อนๆดูนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับหยิบขึ้นมานะ หยิบขึ้นมาแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับไม่ดราม่านะบอกก่อนไม่ดราม่านะครับใครดราม่าผมด่าเลยนะเอาตรงๆนะครับตอนนี้นะฮะใครดราม่าใครด่าผมผมด่านะใครว่าผมเสียเสียหายผมฟ้องเลย ตอนนี้ฟ้องเลยเอาเงินไปซื้อข้าวหมาดีกว่าผมคิดแค่นี้ครับใครว่าผมเสียเสียหายพูดที่ไม่เป็นความจริงใส่ร้ายป้ายสีผมฟ้องครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปฟ้องศาลพระภูมิหน้าบ้านผม แย่เล่นนะครับแย่เล่นนะเราก็บ้านหลังนี้อยู่รวมกันเนี่ยเราไม่มีแบบนี้อยู่แล้วมามามาเรามาดูนี่ดีกว่า พี่พี่สุเทพบอกว่าพี่รบกวนทำโบชัวราคาเช่าซื้อลงเพจหน่อยเหรียญมันต้องมันต้องอาศัยวิธีการดูครับทำให้ลงเพจเนี่ยอย่างเดียวคนแห่กันมาเต็มเลยไม่ไหวดูนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้นะครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วหมุนนะพี่แม่แป้งน้องตามพี่ปะครับบอกว่าขอดูเหรียญทรงผนวดอีกรอบได้ไหมคะอาจารย์เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะดูนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้หยิบขึ้นมาครับแล้วหมุนเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะถ้าเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกของใครเป็นพระเศียรกลับดูนะครับแบบนี้เรียกว่าพระเศียรกลับผมรับซื้อนะถ้าเป็นเหรียญที่สภาพใหม่ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญ สองพัน บาทฟังดีๆนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบนี้แล้วเป็นพระเศียรกลับดูนะพระเศียรกลับดูยังไงดูแบบนี้ครับหมุน นี่แบบนี้เรียกว่าพระเศียรกลับนะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้แล้วเป็นพระเศียรกลับผมรับซื้อนะครับสภาพใหม่เหรียญละ สองพัน อันนี้คือเหรียญที่หนึ่งที่พี่เขาส่งมานะครับอันนี้เป็นเหรียญที่สองที่พี่เขาส่งมาครับหยิบเหมือนเดิมครับหยิบเหมือนเดิมแบบที่ผมบอกครับหยิบขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วหมุน เพื่อนๆดูนะครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับถ้าของทุกท่านเป็นพระเศียรกลับแบบนี้มีราคานี่อันดับต่อไปครับดูนะครับ นี่ถ้าเกิดของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้แล้วหมุนแบบนี้ครับ นี่อันนี้เป็นพระเศียรขวางใครมีเหรียญสิบบาทแบบพระเศียรขวางแบบนี้ผมก็รับซื้อฟังดีๆนะครับย้ำนะเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกถ้าเป็นแบบพระเศียรตรงยังไม่มีราคาพระเศียรตรงคือแบบปกติครับคือหันด้านพระเศียรฝั่งนี้มาแล้วก็ฝั่งด้านนี้ตั้งขึ้นแบบนี้คือพระเศียรตรงแต่ถ้าเกิดทุกท่านหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับแล้วหมุนแบบนี้นี่ฮะถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้สภาพใหม่ สองพัน บาทเพื่อนๆเห็นไหมครับเหรียญเนี่ยมีร่องรอยผ่านการใช้งานเพื่อนๆดูนะฮะมีร่องรอยผ่านการใช้งานแบบนี้มีทำให้ราคาเนี่ยลดหย่อนลงมาแต่ก็เป็นเครื่องยืนยันให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีว่าเฮ้ยเหรียญพวกนี้มันมีจริงแล้วมันขายได้จริงนะครับสวัสดี FC ทั้ง เจ็ดพันสามร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบกาญจนาสร้างขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายร้อยล้านเหรียญแต่มีบางเหรียญครับที่มีราคาย้ำนะย้ำก่อนจะจากกันไปนะครับดูนะเหรียญสิบบาทกาญจนาหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับหยิบแล้วหมุนแบบนี้อ่าของใครเป็นแบบพระเศียรกลับมีราคานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบพระเศียรขวาง อันนี้เป็นแบบพระเศียรขวางพระเศียรขวางแบบนี้ นี่ก็มีราคานะครับแบบนี้ผมก็ยินดีรับซื้อนะใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมานะย้ำนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรตรงพระเศียรตรงยังไม่มีราคานะครับมีราคาเฉพาะพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับอ่านี่ฮะมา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 อย่าลืมนะไม่มีดราม่านะรับแต่พระเศียรกลับกับพระเศียรขวางนะครับพระเศียรตรงยังไม่รับนะใครดราม่ามาน้องด่าอย่างเดียวเลยตอนนี้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ FC ท่านหนึ่งขอมาว่าขอดูเหรียญทรงผนวดแบบชัดๆหน่อยนี่ครับ capture ไว้ดูเลยครับ เหรียญด้านซ้ายมือเป็นเหรียญเนื้อปากก้าเหรียญด้านขวามือเป็นเหรียญเนื้อทองแดงแบบนี้ผมรับซื้อนะครับด้านขวามือถ้าแท้ถ้าสวย หนึ่งแสนบาทด้านซ้ายมือถ้าแท้ถ้าสวยนะครับเหรียญละ สองหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาทอ่านี่ครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าหายากใครมีนะครับดูนะดูตามแบบที่ผมบอกนะไม่มีดราม่านะครับอ่าวันนี้นะครับโอ้โห FC ดูเยอะเป็นพิเศษ เจ็ดพัน ท่านเลยครับกราบขอบพระคุณนะครับอ่านี่ฮะยังไงก็ ฝากนะครับบรรดา FC ของผมทั้ง เจ็ดพัน ท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กด See First เป็นกำลังใจให้ผมในการทำไลฟ์สดดีๆในทุกๆเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคา ผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะมีไลน์เข้ามาวันหนึ่งห้าหมื่นมันตอบไม่ทันครับอ่าอย่าลืมนะเพื่อนๆบ้านใดนะครับมีการน้ำชาแบบนี้นะฮะผมรับซื้อนะครับใบหนึ่งนะครับสตาร์ทที่สภาพสมบูรณ์สตาร์ทที่หลักหมื่นนะการน้ำชาแบบนี้นะครับใครเห็นแบบนี้อย่าคิดว่ามันไม่มีค่าครับแบบนี้สตาร์ทใบหนึ่งหลักหมื่นนะครับใบจิ๋วๆแบบนี้ผมก็รับซื้อรับเช่านะครับใครมีนะครับรับซื้อเดินทางสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไม่ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง เจ็ดพัน ท่านไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเหรียญสิบบาทกาญจนามีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับแล้วก็พระเศียรกวางเท่านั้นนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ